สวัสดีครับ เรือโทวัฒนาเฉิดวัฒนา สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 ทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ทำการช่วยเหลือลูกเรือประมงในทะเล เมื่อ 3 กรกฎาคม 63 มีรายงานว่าทัพเรือภาคที่ 2 และศรชลภาค 2 โดยศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับกองบังคับการตำรวจน้ำที่ 6 เข้าช่วยเหลือนายวัจนะรัตนะอายุ 39 ปี สัญชาติไทย ลูกเรือประมงป.พรประทีปซึ่งมีอาการป่วยหนักแขนขาอ่อนแรง โดยได้นำเรือต่อ 538 เข้าช่วยเหลือลูกเรือคนดังกล่าวนำส่งโรงพยาบาลปากพนัง เพื่อเข้ารับการรักษาจากการตรวจสอบเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้ว ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐและคณะเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พลเอกเจมส์แมคคอวิลผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม 63 โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขจำนวน 3 นาย และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 2 นาย ร่วมคณะเพื่อติดตามคณะผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐให้เป็นไปตามมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวกองทัพเรือสหรัฐและกองทัพเรือจีนฝึกซ้อมรบในทะเลจีนใต้ ระหว่าง 1-5 กรกฎาคม 63 กองทัพเรือสหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Ronald Reagan และเครื่องบิน B-52 เข้าร่วมการฝึกซ้อมรบใกล้หมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้ โดยเป็นการซ้อมรบครั้งใหญ่ในรอบหลายปี ทั้งนี้การฝึกดังกล่าวเป็นห้วงเวลาเดียวกันกับที่กองทัพเรือจีนได้ทำการฝึกซ้อมรบในทะเลจีนใต้บริเวณหมู่เกาะพาราเซลเช่นเดียวกัน ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งที่ประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศจะแสดงแสนยานุภาพทางทหารผ่านการซ้อมรบในพื้นที่บริเวณเดียวกัน สหรัฐอาจยึดเรือน้ำมันของอิหร่านที่ส่งไปยังเวเนซุเอลา เมื่อ 4 กรกฎาคม 63 มีรายงานว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางในกรุงวอชิงตันของสหรัฐเพื่อให้ศาลสหรัฐมีคำสั่งยึดน้ำมันเบนซินมากกว่า 1.1 ล้านบาร์เรลจากเรือบรรทุกน้ำมัน 4 ลำของอิหร่านที่ส่งไปยังเวเนซุเอลาช่วงปลายพฤษภาคม 63 โดยใช้ข้อหาว่าเรือดังกล่าวละเมิดมาตรการคว่ำบาตรและอาจเกี่ยวข้องกับการละเมิดกฎหมายการฟอกเงินด้วยเนื่องจากเจ้าของเรือบรรทุกน้ำมันทั้ง 4 ลำดังกล่าว คือนายมามูดมาดานิปู นักธุรกิจชาวอิหร่านซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางธุรกิจกับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านและอยู่ในรายชื่อผู้ที่ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรเวเนซุเอลา ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้สวัสดีครับ